กรรมลิขิตทุกชีวาเกิดปรากฏ เสริมสร้างบทบาทไว้ในโลกกว้าง โลกมายา สุขทุกข์ปนทุกทาง เร่งก่อร่างสร้างตนสร้างผลบุญ สังคมคนสมมุติทั่วสวมหัวโขน บ้างผาดโผนเกียรติสูงศักดิ์ เลิศหลักฐาน บ้างต่ำต้อยน้อยทรัพย์อัปประมาณ ถ้าต่างทะยานตามอยากฉากชีวิต ฉากชีวิตเผชิญโชคสุข โศกเศร้า เท็จจริงเอาสติเข้าลิขิต จากคนดีประพฤติกรรมย่อมสำฤทธิ์ จากคนผิด ปรากฏ บทแสดง ชีวิตเปรียบน้ำค้างกลางยอดหญ้า สุริยันไขแสงจ้าละหายแห้ง ขันธ์รูปนามธาตุชีเวียน แปรเปลี่ยนแปลง คืนสู่แห่งที่มาปรากฏการณ์ ค่าของคนควรค่าอนุสติ ทุกชีพมิคงมั่น ไวยผันผ่าน ปัจจนี โลกทักท้วงทุกดวงมาร ใคร ที่ท่านวางกรีดให้ ด้วย ใจจริง กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อวิระศรีราโชโตด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกวัดทุกสำนัก ขอเจริญธรรมมายังคุณแม่ชีแม่ชีพราหมณ์ขอธรรมะสวัสดีญาติธรรมทุกทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟัง สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศจากวัดป่าบ้านสร้างขุ่ย อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ สามารถแจ้งผลของการรับฟัง แสดงความคิดเห็นหรือสนทนากับผู้ดำเนินรายการใด ที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ค่ะ มื้อนี้รายการ เอ่อสนทนาธรรมยามบ่ายจากแม่ปุ่นก็ได้มาพบพ่อพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมของเฮาคือเก่าเวลาเดิมตั้งแต่บ่ายสามโมง จนถึงบ่ายสี่โมงหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ หากว่าญาติธรรมท่านใด อยากเข้าร่วมรายการก็เชิญได้สุผู้สุคนค่ะมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบมิถุนา เอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว เออมื้อนี้อ้าวมาพ้อกันใหม่ๆฟังต้นรายการก่อนมอบให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคน ฟังพร้อมกันค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต